บู้นะบ่ได้เข้า
สบายดีหมดทุกคนคือเก่า
อันนี้ก็ไม่รู้เนาะมันเนาะ
มื้อนี้เรา
เพิ่มเพียงเลยปานคมให้ปานคมเก่าอยู่นี่
จะพากันมา
นี่เพิ่มเพียง
นอนป่าเนาะ นอนจากคืนหนึ่งสองคืน
ตรงนี้มันมีเด้อปลากล้วยนี่ ที่เห็นปลากล้วยนี่
มาซอกกบซอกกินคือเก่า
เนี่ยนะ
เบิ่งว่าจิมานบ่เนาะ
อ่าเขาเห็นมาใหม่ดำๆมันเนาะ
มานำกันสี่คนมื้อนี้ ผ่านสี่คน
ไอมาสี่คน
อืม
จับยินเยอะ
ทีมงานเก่า นี่ผ่านมวนผ่านพงผ่านกึ่งคือเก่า
ใจเก่า
พากันมานอนสามสองคืนเนาะวันสามคืน มาเลาะ
มาให้นี่มีอ่ะให้เกินนี่
ยิงฮอกเบิ่งว่าสิได้ตัวบ่เนาะ หลังจากเราเอาเครื่องมาปะไว้บน พักแล้วก็ พากัน แยกย้ายเนาะ มาเฝ้ายิงฮอก หลังจากยิงฮอกแล้วจึงกลับไปกินข้าวนะเราก็ยิงฮอกตัวหนึ่ง มันมาเช้าเนาะเป็นฮอกดิน หรือเขาเอิ้นว่า อีไน ยิงอยู่ขอนไม้หั่นเดี๋ยวจะพาไปเก็บเนาะ นี่ เรายิงอยู่ขอนไม้นี่ มันตกเลยนี่ เด้ มันอยู่มื้อนี้มาแต่เช้า เอ้า ถือว่าเรา มานไปละตัวหนึ่ง เป็นกระแตเนาะ หรือเราเอิ้นว่าฮอกดิน นั่งอยู่แล้ววะ ได้ยินเสียงกระแลบกระแลบอยู่ แนมไปมันฮอกดินนะ เอาเฮามาลุ้นเบิ่งว่าสิได้ตึงบ่ มาละมื้อนี้มาละ เมื่อกี้เรายิงตกอีกตัวหนึ่งเนาะ อีกตัวหนึ่ง เบอร์หนึ่งจึงพาทุกคนไปเก็บเนาะ ไป เอาเก็บมัน นี่ตัวนี้ ได้ยัง เออ แต้มที่สอง นี่ มาฮอดบอลพักละ ผ่านพงมาก่อน
บ่มันหมดเฮาเมื่อคืนบ่มีเลย
แนวลงนี่กันเอาหัวขึ้นไป ทางทางเหมือนบุ้งไม่ไหลเนาะ เอาแงกกระป๋อง ดังนี้ตัวหนึ่งดังคนตัวหนึ่ง ดังปีนตัวหนึ่ง ฮอกพ่อมันยังยิงก็ยังบ่ถึกอ่าสองโตมาอยู่ต้นนั้นได้กินอยู่ก็บ่เห็นหกมุนหกแดงนี่กินมากอันคือบุกชีวาหั่นมันมาแต่เว้นพุ่นเลยโอ้
น้อยเนาะอีพีเนาะฮอกเนาะ
ไอ้ตัวใหญ่ก็มี
ฮอกมนนี่มีตัวน้อย
นี่ลูกมันโอ้
อันนี้เห็นอยู่ก้านกล้วยนั่นเองอ้าว
ทำดิ
จะพากันเฮ็ดลาบฮอกกินอยู่ป่า
หัวผ่าผ่าเอ๊ะอยู่ทุ่งนี่เฮานี่นะ
มันสิลาบสองโตวตัวหนึงเอาปิ้งกิน
หมดคุณภาพเลยไปเอาเครื่องในนี่กัน
มาหกโซนนับเลย
ไปบดกัน
นี่อ่ะจะเอาไปฝักติ
มีเคยคิดครับ
ฝักโดยเคียงธรรมศาสตร์กำลังฝักลาบ บอนฝักลาบบ่ธรรมดาเด้อนี่รูมนี่มันน้ำนี่มันคอนไม้ฝักลาบอยู่เทิงหมดเลย
งัดกระดูกมันแตกอะกระดูกมันแตกดีๆแล้วค่อยเอาดวง
ฝักลาบพากันเห็นลาบกิน
หยอกลงไปแล้วก็เอามันหล่นออกพอดีหดนี่
ต้มน้ำลาบ <laughs> เพราะมันที่หล่นนะนี่หล่นแล้วเนี่ยฮัน
อ๋อเครื่องมันนี่เครื่องหอมกับในหกนี่เฮ็ดยัง
ดับหมดไฟ น้ำล้นโพดน้ำลายโพดก็เออ
หัวนี่ตัวนี้ละ
และ
หอมไฟมา
เอามะเขือมาเผาเด้อ
เนาะเอาอันหอมอันบัวอันมาหั่นนี่นี่
กันกำนี่พอละ
ว่าถูกหมดละไว้เป็นมื้ออื่นไปปะ
ผักชีบ่ใส่ติ อ่ะ
มะเขือจะมาตำตำตำที่นี่
อืม
มาลาบอยู่ในนี่
อืมนี่เฮ็ดหวานโอ้นี่นี่อันของไอ้ดูฟ้าของไอ้อันหนึ่งหวานถ้วยก็เลย
นี่ฟ้าหน่อยดู ฟ้าหน่อยนี่ก็ได้
อ้าวพิมพ์ได้แล้วซีเซียก็
อ๋อเสียเนาะ
ว้ายานจะมันเสียอะไรได้บ่
เอ้ยมันบ่บ่เป็นมันหวานจังได๋หั่น
อ่ามื้อนั้นตู้ก็เฮ็ดจานโอ้เฮ็ดนั่นน่ะใส่ของกินโอ้เออเบื้องนี้เนาะอันนั้นมันล้างนี่
อันนี้นะ
ก็อันนี้จานก็แล้วเออดีครับ
เบื้องหกเทียมมาเด้
นะเชื่อไหม มีไปทางเพื่อนมาซุ่ม
เฮ็ดลาบฮอกกิน
กำลังซอยข้างใน
อืมอันนี้เครื่องในฮอกต้มเรียบร้อยเสียบัง
น้ำเพียละเอียด
อืมกินอยู่ป่าคัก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 
แบบธรรมศาสตร์
เป็นผู้ฝักลาบเมื่อกี้ยังบ่มาแท้แล้วลาบยังอยู่กลางฮาวนี่อยู่ไม่คอนบ่กระชุง <laughs> ลาบฮอกเฮินเวหา
เอ้ยเฮินเบียว
<laughs>
บาททีนี้
ลาบฮอกเฮินเวหาเด้อเมนูนี่นะลาบฮอกอยู่ป่าเด้อคักดี
เอานำใส่ให้อีกนั่น
นี่เขาล้างเอาสไลด์ล้างหมดเลย
บุหลากเลยเมื่อกี้ใส่เลยนะ
อะไร
เมื่อกี้นี่บุหลากเลยนะเมื่อกี้
บ่ล้างเมื่อกี้เขาพักแล้วล้างตากแดด
นั่นแหละ
เอาอันนั้นก็แม่น้ำนะ
อืม
พอละเอาอันนั้นออกเลย
อันนี้นี่
ตัวเป็นนั่นบริช่วย
โคเลโคเลเดี๋ยวก็เข้ากันเอง
เฮ็ดพิธีศาสนาก่อนใส่นี่
เนาะแม่นได้เนาะอยู่ป่าเนาะ
เข้าดู
อืมเขา
เนี่ย
เราใส่
เจ้าวันเจ้าที่
ยอดเลยบอตี้เลยความเสียบ
มันจับ
คักไว้
พอจับมัน
บ่แซ่บเบิ่งนี่ก็ฮู้
ทางใดทางทิศตะวันออกล่ะ
ที่มันออกก็ทางนี้ทางล่างเจ้าเนาะ
อืม
ทางล่างเฮาเนาะ
อืม
อืมอ้าวคักลำฮอกเลย
อืม
เอาเอาพรถ่ายคลิปนี่โอ้
เขาออกมา
ได้ละนะ
เออเฮ็ดพิธี
เงียนเก็บข้างนอกก่อน
อืมอันนี้มัน
อันนี้ก่อนเด้อ
เป็ดดิบตัวนี้
ให้เจ้าที่ก่อนเนาะ
ให้เจ้าที่เจ้าทานกินก่อน
เอาเข้าที่นี้เลย
ลำฮอกคักๆมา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 
เออ เอาบวงน้ำแกงมันอุดเห็นประมาณสามชั่วโมงเนาะ
เอา แนวแก่ข้าว
นี่นะ สี่ชั่วโมง
รถ
<laughs> ว้างาอยู่เลยละพอ
เดี๋ยวพ่อนะ
บ่ขนาดว่าอัน
ก้อยปลา
ก้อยปลานะปลาอามาอยู่หั่นน่ะนะมีแต่ซอกเก็ตออกสิ
สองชั่วโมงก้อยปลา
พอปลาก็ยักเข้ากันไปน่ะ
เบิ่งมัน
ไอ้เหี้ยมเอาเอาได้ลิงว่ะไหวไหมเขายากอันนี้เย็นฮะเย็นหาเขาไฟไหม้เขา
ต้มหอกกันใส่ขี้บักแก่เงินที่
อืม
เสียดายฮอกเนาะ
สุดอันมืดเลยคือดับสองตัวเลย
ลูกโดด
เนื้อ
นี่แหละ
นี่เพชรไทยแท้ๆเลยเนี่ย
นะ
เอาเมืองไทยมาแท้ๆดู
อืมคือกันเอาส่งเอามาจากไทยเหรอ
เอาไปซื้ออยู่ไทยมา
เลย
อันนั้นพี่น้องเขาไปยามมัน ถ้าพูดนะ
เออ
ดีอันนะ
ขี่รถตังลงขึ้นไปไทยแล้วไปซื้อของเพชรคุณมาเขาเอามาฝากมาตอนนะกัน
อ๋อ อืม
<laughs> กินของนอกแล้วเดี๋ยวนี้กินของนอกแล้ว
ต่างประเทศนี่นะ
ไปเนี่ยอยากลุกก็ลุกนะ
อ้าว มึงอืม จะดับช่วยกัน
เอาเป็นเสาไปทางไหนเป็นเสา
คนนี้ไปบอลเก่าหัน
เนาะ
จะติดหอกแดงสิ
เนาะ มีหลายทางอ่ะ ไปน้ำอมบางปีบุมีแล้วเป็นเสา
นี่ไปเฝ้าอยู่บางปีอยู่ปังห้วยนี่
ทางไหน
ปังห้วยห้วยใหญ่ฝั่งหัน มันมีห้วยใหญ่อีกห้วยหนึ่งเนี่ย
เนาะมีปลามักเปีย
อืมอันนี้เก๊กนิดขึ้นไว้ลงมานึงก็ว่าหอกแดงห้องจัด อันนั้น
จะไปนำกันกินนกกึกกึกทางจะขึ้น ขึ้นไปหายหอกันบ่เฮ็ดเอา
มาหาจะนี่นี่คือกันเดินไปหอดพุ่น มันมีช่องห้วยแยกอยู่เนาะ
อืม
อันนี้ขึ้นห้วยนี่อ๋อฟังเสียงปืนเจ้าเนี่ยอยู่มอกันซื่อๆ
น่ะยินเสียงปืนเฮา
มันเพราะ
ปึ้งมึงแฮง
บ่เอาหน่อย
เอารถ
เอาพอจวดก่อนเด้
โอ้เอาเป็นว่าสนิงเนาะเนาะ
เออ ต้องหอมมันใช่
ยืมเพชรปนมาสนุก
ไม่ใช่ อยู่ในกระสอบน่ะ
ของ ของน้อง ลืมกินแต่ว่า
เออเสียบแล้ววะ
คมเดียว
อ๋อ
ดอกทอง
เอามานี่
อ๋อสดไปทั้งสด
น้ำซุป
เด้ดอกทอง
คือกี่ทีนี่ สดไปทางนี้มันเป็นหลอกงอกลงนะ
พ่อตาเฮ็ดลูกเคยกินแต่นี่เนาะ
กินได้ลูกเคยลูกเคยกินได้อ่ะ
กินกิน รสรสรส
เนี่ยอันนี้มากก็มีประโยชน์เนาะอันนี้ก็มีประโยชน์
ตายไปโล
มื้อนั้นก็ใส่หมกปลาไปเทื่อนึง
พุ่นน้ำมอกลงก็เอาหัวซุปแทน
ว่าหายใจสะดวก ลงน้ำหมกบ่ หมด มื้อนั้นบ่ตกจังนั้นเนาะ ตกบ่ตกรับในนึงได้พากันลุกกันสามโมงลุกเนาะ แต่อุดบ่มายิงนั่นก็ยังบ่ลุกกันเนาะ
ลุกไปลุกดิ
เดี๋ยวสุดลืมตกตีซะบ่ดีป้าบ่รู้ ติดกัดกันไป
เอาชีวิตมาแล้ว
สามตัว ยามลืม
น้ำปันกันยืมบ่
เรียนกันยุ่งอ่ะเนาะ ผู้หญิงแค่นั้นเนาะ
เอาหลังจากกินข้าวกินน้ำแล้วก็เกียมบ่อนนอนได้เนาะ บ่อนนอน
อ้าวเนาะพี่น้องกันก็แล้วสิ
ใบตองล้วนๆ <laughs> เย็นหนาวเนี่ย ไอ้พวกนอนหัน
ไฟไหม้มารับผิดชอบเลย
เกียมบ่หลับบ่นอน นะถือว่า
โอ้สบายมาก
เดี๋ยวนี้แม่น จีพากันหลับอ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็จีพอส่ำนี้ก่อนเนาะ แล้วมื้ออื่นค่อยว่ากันใหม่ ขอบอกขอบใจสำหรับผู้ที่เข้ามาติดตาม
เบียดโตสุดเหมือนเป็น
ผู้ที่เข้ามา รับชม นะไว้ติดตามคลิปต่อไป
สบายดี
<laughs>